สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมจะมา ล่าค่าหัวด้วยผลน้ำแข็งนะครับกับ <laughs> กับหมัดสายฟ้านะครับผม แล้วก็ใช้ combo ที่ น่าจะเป็น combo ที่ยากอยู่นะ เพราะว่าต้องแบบนี้นะ ฮึบหมุนขึ้นกดลงแล้วก็ยิงปึ๊บ นี้นะครับ ก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้นะครับ ก็ผมไปลองเล่นมาแล้วนะไปลอง test combo มาแล้ว ก็ถือว่าเป็น combo ที่โกงเลยนะ หลุดยากด้วยนะครับทุกคน
Okay.
<coughs> เสียงอาจจะแปลกๆเพราะว่าผมเพิ่งตื่นนะ <coughs> เราก็จะไปล่ากันเลย ไปเลย <coughs> ผลน้ำแข็งพีพีกัน เฮ้ย combo คล้ายๆกันปะนี่ เฮ้ยมีคนเดินออกไป พีพีกันไหมจ๊ะ โอ้ยเผาเงือก เอ้าโดนแบบสองต่อ เอ้าโดนลุม เอ้าโดนลุมอ๋อไม่ได้โดนลุม นึกว่าโดนลุมซะแล้ว อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง เออกลัว มาคนเดียวเมื่อไหร่นะเดี๋ยวเจอกัน รอมาก่อนรอมาก่อน นี่ไงตายยังไงก็ตาย นี่ฟันฟันฟันนี่ combo ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็บอกแล้วครับว่าเป็น combo ที่โคตรจะโกง แล้วก็เราจะไปล่ากันต่อ เดี๋ยวต้อง รอ skill โหลดนิดนึงนะถ้าพลาดครั้งหนึ่งก็ ต้องรอโหลดใหม่หมดเลยนะ มาสิมาสิ เอาไปละ เอาบ้าง โอเคเอา ว้าว เรียบร้อย ว้าวครับว้าวเหมือนกัน นี่ไงแข็งเปิดปกติ แล้วก็ฟันฟันฟันปึ๊บปึ๊บนี่ ไอตอนที่เรา skill Z ของผลน้ำแข็งให้เราต่อยต่อยหน่อยนะครับ มันจะนี่ได้ให้จับ คนนี้เขาเปิด พี พี เหรอเขาหนีมาหรือเปล่า โอ้ยเอา นี่ไง นี่แน่มาตีเราทำไม นี่ไงสองคิว สองคิวเฉยเลย เฮ้ย สองคิวได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ คนน้ำบ้าง โอ้ย เออเออ นี่ไงยิงไปทีหนึ่ง ฮึบฮึบฮึบ เดี๋ยวเขาตีไปก่อน อันนี้เขาอยู่เผ่าเงือก โอเคหนึ่งคิว ฮึบ นี่แน่ นี่แหละ โอ้ยไม่ตายสวนปึ๊บ ฮึบ อย่าหนี โอเค ไม่มีคนแล้วอ่ะ ผมก็ฆ่าหมดไปแล้วด้วยเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าทุกคน อึ๊บฮึบฮึบ <coughs> ผลโมจิตรงนี้ว่ะ เผานี่เอาเขาเผานี่เหรอเอาไม่อยู่หรอกนะ นี่แน่ เก้าจุดสามเอ็ม <coughs> เขาเปิดเผานะ ห้าจุดหก เอ็ม <coughs> ฮึบ โอเคเรียบร้อย นี่แหละ ต่อบ้างต่อบ้าง ผมปิดอันนี้อ่ะปิด เซนเซอร์ ไม่โดนนะ โอ้พาเต็มเลยเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าเฮ้ยไปใช้งาน พี พี ว่ะ มาเดี๋ยวมา เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหโคตรโกง ฮึบ <coughs> ฮึบ นี่แน่เอ้า นี่แน่ตาย เก้า เอ็ม ฟอเรนติโน สิมาสิ อ้าว เข้ามาแล้ว อุ้ยเกือบโดน นี่นะโดนไปหมื่นหนึ่งไม่เปิดเผ่าอ่ะไม่เปิดเผ่า นี่ไง เขาเปิดเผ่าแล้วเปิดเผ่าแล้ว นี่ไงหนึ่งคิว มั่ว <laughs> โอ้ยหายแล้ว ลงมา ลงมา ไม่ลงมาวะ เฮ้ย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 น่ากลัว ไปฆ่าตัวนู้นนู่น เก้า เอ็ม นู่น นี่ไงหนึ่งคิว อ้าว เก้า เอ็ม เหรอ <laughs> สามทับสามแล้ว เก้า เอ็ม ปึ๊บปึ๊บเขาหนีไปแล้ว โอเค หนีไม่ทัน หนีไม่ทันสู่สุคติ ฉันจะคิดถึงนาย <laughs> อีกหนึ่งคิวนะฮะ บอกแล้วคอมโบนี่โคตรโกง หนียากจัดจัด เปลี่ยนเซิร์ฟต่อทุกคน ทำไรข้างบนน่ะ <laughs> <laughs> เอ้ย โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ผลน้ำแข็งกับ หมัดเย็กโทนะครับ ก็ เป็นผลที่โกงครับแล้วก็คอมโบที่ผมใช้นี่ก็เอาใช้กันได้นะครับ เป็นคอมโบที่หลุดยากอยู่นะคอมโบ คอมโบเนี่ยแต่ต้องมือไวหน่อยนะทุกคนต้องกดให้มันเร็วๆหน่อยถึงมันจะแบบ ถึงมันจะเก่งนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้
ร้านเด็กช็อปร้านขายไก่ตันราคาถูกเริ่มต้นที่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ไก่ตัน หนึ่งถึงห้า หมัดสุ่มดาบสุ่มผลตื่นนะครับ ยี่สิบเก้า บาทครับ แล้วก็ยังมีไก่ตัน หก หมัดสุ่มดาบราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ไก่ตัน หนึ่งถึงห้า หมัดสุ่มดาบผลเสือนะครับ ราคา แปดสิบเก้า บาท แล้วก็ไก่ตัน หก หมัดดาบคู่นะครับ ราคา หกสิบห้า บาท แล้วก็ที่พีคเลยนะครับ ก็คือไก่ตัน หนึ่งถึงห้า หมัด สุ่มดาบผลมดจีด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะนะครับ